ถ้วยเป็นกระดาษไม่พอนะครับ บริเวณหน้าแปลนตรงเนี้ย ให้มองนะครับ จุดนี้กับจุดนี้ บริเวณด้านกลางเนี่ย การกดของมันจะ ไม่แน่น ไม่แน่นเพราะอะไร มันมาแน่นตรงจุดที่ขันน็อตเนี่ยนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย หน้าแปลนตัวนี้มันโก่งมันโค้งนะครับ มันก็เลยแน่นแค่จุดนี้ จุดนี้ แต่ตรงกลางเนี่ย มันโค้งหนีนะครับ เนี่ย มันโค้งหนี มันก็ทำให้ กดได้ไม่เต็มที่ ยังทำให้มีการรั่วซึมอยู่ บางคนก็ไม่อยากแก้ปัญหานะครับ คือเขาเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ แต่ทีนี้ในบางคันบางเคสมันก็จำเป็นจะต้องแก้ไขให้กัน เพราะว่า งบประมาณของแต่ละคนนะครับ มัน ต่างกันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าการแก้ไขเนี่ย แก้ไขแบบไหนนะครับ